งั้นเราก็ได้คำตอบแล้วนะครับ สำหรับบทลงโทษที่เหมาะสม ท่านประธานาธิบดีของเรามีคำตอบอยู่แล้วครับ
เพื่อทำให้เกาหลีเป็นประเทศที่แข็งแกร่งเหมาะสม และมีเกียรติเราต้องมีอะไร3 คำครับ โทษประหารปะดะปะดะปะดะปะปั๊มโทษประหารอาชญากรก็เป็นแค่แมลงทำไมเราต้องใช้เงินภาษีมาเลี้ยงดูพวกมันและให้ที่พักกับพวกมันด้วย ก็เพราะพวกหน้าไหว้หลังหลอกที่ออกมาเรียกร้องสิทธิมนุษยชนยังไงล่ะครับ ฆาตกรที่ฆ่าคนตายผู้พิพากษาก็ตัดสินโทษจำคุกแค่10 ถึง 20 ปีมันเข้าท่าแล้วเหรอฮะในรายการของฮอจุงเซ่ที่สดชื่นมื่นมานแบบนี้ยอมรับไม่ได้ ฟังให้ดีนะครับ ชีวิตสมควรต้องชดใช้ด้วยชีวิตเข้าใจไหมเข้าใจเปล่าตาต่อตาฟันต่อฟันนี่คือบทเรียนที่สองของวันนี้ตาต่อตาฟันต่อฟันอีกอย่าง พวกที่ปรึกษาไร้ประโยชน์ที่อารมณ์อ่อนไหวแล้วบอกว่าสาเหตุมาจากการเลี้ยงดูในสภาพแวดล้อมที่ไม่ดีและบอบช้ำจากการถูกทารุณกรรมนะไอ้พวกนี้ก็ควรถูกจับไปเหมือนกันนะครับทุกท่าน
โอ้ยหงุดหงิด
อย่าเอาไว้เลย
กำจัดศัตรูด้วยดาบของศัตรู